ให้เสียงพากย์โดย Kineki พูดถึงลูกท้อก็มีนิทานพื้นบ้านของมิโกะลูกท้อ
หึ
เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งกำลังซักผ้าอยู่ ก็มีลูกท้อมาลอยที่แม่น้ำเข้า เมื่อเธอเอาลูกท้อกลับมาแล้วผ่าออก ก็มีหญิงสาวโผล่ออกมา
ฉันคิดว่าเราเคยมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันในบ้านเกิดของฉันเลยล่ะ
แต่น่าขัดใจจริงๆ หญิงสาวที่อยู่ข้างในยังอยู่ดี เธอทำเองหรอกเหรอ รอยร้าวกับลูกท้อเหรอ หรือลูกท้อเชื่อมต่อกับทะเลควอนต้ากันแน่ หรือฟื้นคืนชีพขึ้นมา ฉันคงคิดมากเกินไป จนไม่อาจเข้าใจที่เหลือเลย
อืม กลิ่นนี้ รอยกัดนี้ นี่มัน
เออ ไม่ต้องห่วงนะ โยมิ ไม่มีใครอยู่ในลูกท้อหรอก
อะรู้รู้อยู่แล้ว เรื่องราวของนายทำให้ฉันชัดเจนมากเลยล่ะ
ทำไมหน้าแดงอย่างนั้นล่ะ
ก็ฉันเผลอกินลูกท้อนี้ที่รอยกัดของนายยังไงล่ะ
เออ ไม่เถียงครับ
แต่งเรื่องมากลบเกลื่อนฉันแบบนี้ ร้ายไม่เบาเลยนะ
เฮ้ๆเผลอตัวไปหน่อย
ไปกินลูกท้อที่บ้านเกิดฉันไหมล่ะ ฉันจะให้นายกินอีกเยอะๆเลยนะ
ถ้านี่เป็นการลงโทษตกลงก็ได้
นายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย ยังไม่รู้ตัวหรือไงว่าฉันอยากครอบครองนายอยู่นะ
งั้นเหรอ ขอโทษครับ
ไปถึงเมื่อไหร่ต้องจัดการให้หนักเลย เตรียมใจไว้เถอะ
ร้ายกาจ